มาออกมาดิออกมาดิออกมาดิลงไปหนึ่งครับลงไปหนึ่งตอนนี้ลงไปอีกเดี๋ยวโอ้ยมันไม่ลงสองทุกคนมันไม่ลงสองเดี๋ยวมาลงไปอีกสองนะครับได้อยู่ได้อยู่มาดิลงไปอีกสามนะครับมาดิครับลงไปอีกสี่นะครับเปิดหัวไปด้วย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ NEVERDIEza ใน Call of Duty เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กันในรายการ NEVERDIEza สาย No Scope นะครับวันนี้ปืนที่ผมจะเอามา No Scope ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ AK47 นะครับแบบเล่นแบบ No Scope นะทุกคนของแต่งนะครับใส่เป็น Quick Down นะครับขึ้น scope ไวใส่ stroke เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อทำการเล็งแล้วก็ใส่กระหัวกระสุนนะครับเพิ่มอัตราการเจาะเกราะนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของ perk นะครับสีแดงผมใส่เป็น Lightweight นะครับวิ่งเร็วขึ้น 10%นะครับทุกคนแล้วก็สีเขียวใส่เป็น Ghost นะครับซ่อนตัวจาก UAV นะครับทุกคนแล้วก็สีฟ้าใส่เป็นแสดงตำแหน่งศัตรูคร่าวๆนะครับในระยะใกล้เคียงนะครับเป็น perk basic ที่ผมชอบใส่มาเลยทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป test กันนะทุกคนว่า AK47 เดี๋ยวเวลาเล่น No Scope เนี่ยมันเป็น Assault Rifle ใช่ไหมมันจะได้ความรู้สึกแบบไหนนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในด่าน Crossfire ในโหมด Force Line กันแล้วนะครับทุกคนโอเคเข้ามาถึงปุ๊บก็เริ่มเกมแล้วครับไม่รอช้านะครับทุกคนตอนนี้เราโดน7-10เนี่ยเห็นไหมพอเราเข้ามากลางเกมทุกคนที่ผมเกลียดการเข้ากลางเกมเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นตัวศัตรูนะครับจนกว่ามันจะโหลดเสร็จด้วยมันเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดมากเลยทุกคนโอเคนี่ดูโอ้ย scope มันจิ๋วมากเลยทุกคนเฮ้ย scope AK มันเล็กมากเลยนะทุกคนดูดิดูดิเห็นไหมมันเป็นเหมือนสามแง่งนะทุกคนแต่เป็นสามแง่งเล็กๆนะครับโอเคแต่ผมคิดว่าผมเล่นได้อยู่นะมันเหมือนแบบว่ามันทำ คือผมคิดว่านะถ้าเป้ามันเล็กอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะมีจุดโฟกัสที่จะเล็งไปทางศัตรูได้ง่ายขึ้นนะทุกคนอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะคือพอเป้ามันเล็กปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเพ่งไปตรงนั้นอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยดูนะทุกคน ผมก็คิดว่ามันก็โอเคเหมือนกันนะโอ๊ยโดนตุ๋ยข้างเลยทุกคนแหมมัวแต่ยิงเล่นทุกคนผมปรับความละเอียดของเกมนี้เป็นระดับ high ป่ะทุกคนเขาเรียกว่า high ป่ะแบบมันไม่ได้ระดับ max นะทุกคนไม่ได้สูงสุดแต่มันแบบมันภาพมันโอเคขึ้นนะทุกคนแบบว่ายิงแล้วเลือดมันสาดเดียผมคิดว่าโอเคอยู่นะเนี่ยดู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 ไงเลือดสามทุกคนเลือดสามร่วมไปดิครับจังหวะนี้เอ้ยเดี๋ยวมีตัวเดี๋ยวถอยก่อนมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิน่าเป็นไงเราร่วมอีกหนึ่งนะครับ เฮ้ยระยะใกล้ก็เล่นได้ทุกคน scope มันจิ๋วมากเลย scope มันน่ารักมากเลยทุก AK scope น่ารักมากนี่มาแล้วมาแล้วเปิดหัวไปดิครับ ผมบอกเลยพวก AK ตระกูล AK ลั่นหัวมันมากทุกคนโอเคนะครับตอนนี้เกมพลิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแหมเป็นไงผมเข้ามากลางเกมก็พลิกได้อยู่แล้วทุกคนโอเคลงไปหนึ่งครับยิงหัวแล้วทุกคน เฮ้ยเปิดหัวกี่ตัวเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้เดี๋ยวโอ้โหกระสุนหมดนะครับจังหวะนี้กระสุนหมดโอเคนะทุกคนก็ได้อยู่ได้ดูจังหวะนี้มาเดี๋ยวเราดูกันต่อครับว่า UAV ออนไลน์นะครับจังหวะนี้โอเคมาดูกันต่อ โอเคนะครับทุกคนเป็น Assault Rifle ที่มี scope เล็กมากทุกคนดูเห็นป่ะ scope เล็กแล้วก็จะมีฐานใช่ไหมฐานรองในเวลาจะเล็งกันทุกคนเห็นไหมแต่ scope มันจิ๋วมากเลยทุกคนผมคิดว่า scope มันจิ๋วแล้วมันน่ารักมากเลยนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่ามันเล่นง่ายทุกคน scope เล็กอ่ะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนแบบว่าเดี๋ยวไม่ลากอะไรของผมอะมันเหมือนแบบว่าเราจะเล็งไปในจุดที่มันแบบว่ามันเป็นจุดเล็กๆอ่ะคือมันไม่ได้มองยากอะทุกคนจริงๆความเป็นจริงมันไม่ได้มองยากนะครับแต่แบบคือมันเหมือนมันเป็นจุดที่เราเอาไว้เพ่งสายตาได้ทุกคนโอเคค่อยไปเคลียร์ข้างบนแล้วกันเดี๋ยวผมวิ่งตรงนี้ก่อน โอเคนะครับมาเดี๋ยวออกกลางออกกลางออกกลางก่อนนี่โอ้โหฐานเพียบเลยฐานเพียบทุกคนฐานเพียบเลยเดี๋ยวผมไปดักหน้าฐานดีกว่าตัวรถคันนั้นอะโอเคเดี๋ยวนี่ยิงไม่ทันทุกคนเอามาดิมาดิลงไปหนึ่งครับลงไปหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาเดี๋ยวโดดหน้าฐานเลยโอเคนะครับลงไปอีก2นะครับมาสไลด์สไลด์แหมกระโดนหัวนะลงไปอีก3นะครับไม่สามไม่สามกระสุนหมดนิดเดียว ทุกคนกระสุนผมเหลือนิดเดียวเองจังหวะเมื่อกี้ถ้ามีกระสุนประมาณสัก9นัดผมคิดว่าน่าจะเอามาลงอยู่นะทุกคนจังหวะเมื่อกี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไรยิงอะไรยิงอะไรลงไปหนึ่งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวหันไปปุ๊บยิงปุ๊บโอ้โหเป็นไงลงไปอีก2นะครับ แหมกำลังหันได้ยิงนะทุกคนถือว่าเท่เยอะทุกคน AK นี่ไม่ใส่ scope ผมคิดว่าเท่นะผมคิดว่าแบบว่ามันยิงแบบมันอิสระดีนะทุกคนมันแบบไม่รู้ดิผมคิดว่ามันยิงแบบว่าโอเคดีทุกคนก็ปิดฉากไปนะครับ Victory ไปในเกมแรกทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทุกคนการที่เราจะเล่น AK แบบ no scope ได้คือ อันดับแรกเราต้อง คือที่ผมบอกตั้งแต่คลิปแรก EP แรกนะทุกคนมันต้องดูเขาเรียกว่าอะไรอะสรีระของปืนอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรลักษณะของปืนว่า scope เป็นยังไง อันนี้เป็นสามแง่งจิ๋วนะทุกคนเป็นแบบว่าเล็งตรงปลายกระบอกปืนนะทุกคนมันคือถามว่ามันดีไหมอันที่เป็นอันเล็กๆในการวิเคราะห์ของผมนะผมคิดว่ามันก็โอเคเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบว่า คือมันยิ่งเล็กอะเรายิ่งเพ่งใช่ไหมยิ่งเพ่งปุ๊บเรายิ่งแม่นผมบอกเลยเรายิ่งแม่น ถ้ามันเป็น scope ใหญ่ๆเราก็เหมือนกับคือมันพอมันใหญ่ใช่ไหมเราก็ยิงมั่วไงเข้าใจว่ายิงมั่วยิงไงก็ได้โดนตัวทุกคนแต่อันเนี้ยพอมันเล็กปุ๊บมันจะโดนแบบ คือโดนเต็มๆหมดทุกคนแล้ว AK ยิ่งโดนเต็มๆอ่ะผมบอกเลยแป๊บเดียวร่วงแป๊บเดียวร่วงทุกคนก็ 17 kill ไปนะครับในเกมแรกเดี๋ยวเราตัดไปเกมที่ 2 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเกมที่ 2 กันเลยดีกว่าโอเค let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด Force Line ในเกมที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะทุกคนกับ AK No Scope นะครับ AK47 มา No Scope นะครับทุกคนคลิปหน้าอยากให้เป็นปืนอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะทุกคนโอเคนะครับใครอยากดูอะไรแบบ No Scope นะครับผมจะจัดการทำให้หมดเลยนะครับทุกคนจัดการนะครับโอเคพูดไม่ช้านี่นอนนะพูดไม่ช้าโอ้ยนี่มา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 ลงไปหนึ่งครับระยะกลางก็ได้นะครับทุกคนระยะใกล้ก็ได้ระยะไกลก็ดีนะดูระยะใกล้เห็นไหมคือผมคิดว่า AK No Scope เนี่ยถือว่า ใช้ได้นะทุกคนใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะในความคิดนะในความคิดของผมคือใช้ได้ทุกคนดูระยะไกลเลยก็ร่วมไปหนึ่งครับ มันโหดจริงๆเว้ยไม่ร่วมอีกสองครับแหมตุยหลังไปตุยหลังไปตุยหลังไปมาดีมาดีมาดีอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดโอ้ทีมนู้นหายทีมนู้นหายทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาแล้วมาแล้วมามามาออกมาดิออกมาดิออกมาดิร่วมไปหนึ่งครับร่วมไปหนึ่งจังหวะนี้ร่วมไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันไม่ร่วมสองทุกคนมันไม่ร่วมสองเดี๋ยวเดี๋ยวมามาร่วมไปอีกสองนะครับได้อยู่ได้อยู่มาดิร่วมไปอีกสามนะครับมาดิครับร่วมไปอีกสี่นะครับเปิดหัวไปด้วย โคตรโหดนะครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหตัวร่วงห้าทุกคนถ้ากระสุนผมเหลือเมื่อกี้มันร่วงห้าเลยนะผมบอกเลย โอเค ตอนนี้ 13-5 ทุกคนถือว่าสกอร์กดได้ดีมากทุกคน ตอนนี้เราเปิด UAV ออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เปิด Shock RC ไปแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ โอเคนะครับ Shock RC เราวิ่งตามเรามาเดี๋ยวมันน่าจะช็อตแถวนี้นะทุกคน โอเค Shock RC Shock RC ช็อตช็อตช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อตช็อตตอนนี้ตอนนี้นี่นี่ล่วงไปดิครับเป็นไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผ่านมาปุ๊บเจออีก 2 ตัวเบาไหวนะจังหวะนี้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับโอเคนะครับมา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 อยู่ไหนหมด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  อยู่ไหนหมดวะอยู่ไหนหมดมานี่นี่นี่ยิงดิยิงดิไม่ยิงไม่โดนยิงโดนล่วงไปดิครับโอ้โหระยะไกลก็โคตรโหดทุกคนจังหวะระยะไกลก็โคตรคมอ่ะเดี๋ยวคือถ้ามันไกลเกินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนทุกปืนอ่ะถ้ายิงไกลเกินเราอ่ะถ้าไม่ได้แม่นก็อย่าไปยิงมากนะทุกคนโอเคมาดิครับล่วงไปดิครับลั่นหัวลั่นหัวแล้วลั่นหัวตัวที่สองหรือเปล่าไม่ลั่นหัวตัวที่สองทุกคนผมคิดว่าจะได้ดีดหัวตัวที่สองนะ AK แม่งดีดหัวโคตรดีทุกคนผมอันนี้แนะนำเลยนะใครที่อยากชอบแบบยิงหัว AK เนี่ยบอกเลยตอบโจทย์ได้ดีมากทุกคนโอเคโอเคมาดิมาเดี๋ยว smoke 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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเนี่ยหลอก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 มาดิครับมาดิครับไม่ได้โอ้โหปืนพกยิงผมหยามเกินไปแล้วลบอีกสองนะครับได้อยู่จังหวะนี้โอเคมาดิมาดิมาดิโดนเพื่อนลาไปทุกคนไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเรา reloading กันก่อนโอเคมามาดิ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 โอ้โหยิงไม่แตกยิงไม่แตก ตัวมันแดงทุกคนจังหวะเมื่อกี้ตัวมันแดงอ่ะ นิดเดียวเอง ถ้าตัวไม่แดงผมบอกนะจังหวะเมื่อกี้มันตายไปแล้วเนี่ยโอเคเปิด UAV ออนไลน์แล้วนะครับทุกคนโอเคมาเรากันต่อนะทุกคนโอเคเปิด Shock RC เหมือนเดิม Shock RC เราวิ่งไปไหนแล้วทุกคนช่างไปเถอะเผื่อว่าเพื่อนจะได้ kill ทุกคนโอเคมาเรากันต่อเลย โอเคมามามาโอ้โหล่วงไปดิครับจังหวะนี้ไม่ได้ทุกคนจังหวะเมื่อกี้ผมเกือบจะยิงได้แล้วนิดเดียวเอง โอเคโอเคมามามาเดี๋ยวเรากันต่อทุกคนมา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 ผมวิ่งขวาถนัดที่สุดแล้วนะทุกคนในด่านเนี้ยมันไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนถ้าเกิดฝั่งนี้จะวิ่งขวาตลอดนะถ้าเกิดฝั่งนู้นก็จะวิ่งซ้ายก็คือวิ่งอยู่ในโกดังอันเนี้ยตลอดทุกคนมันเหมือนแบบว่าเราเล่นแบบเราเล่นแบบคือมาเล่นง่ายทุกคนในโกดังเนี่ยผมคิดว่านะโอเคมาดิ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 มามาดิมามาดิมาเดี๋ยว reloading เสร็จแล้วมาดิมาดิไอตัว snipe ตัว snipe เมื่อกี้ตัว snipe ยิงผมตัว snipe ยิงโลมาดิครับเป็นไงล่ะ โคตรแรงทุกคนผมบอกเลยแม่งโคตรแรงจริงๆ AK เนี่ยถ้ายิงโดนตัวไหนมาโอ้โห ขึ้น scope ไม่ทัน RUS นะทุกคนคือพวก Assault Rifle อ่ะจะมีข้อเสียก็คือขึ้น scope ไม่ทันพวกSMG นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นปืนลูดแล้วมันยิงเร็วอยู่แล้วมันขึ้นไวมากทุกคนคือถ้าเราจะ สู้กับมันแบบว่าให้ขาดลอยจริงๆเราควรยืนในระยะกลางนะทุกคนผมบอกเลยพวก SMG ถ้าโดนพวก Assault Rifle ในระยะกลางเนี่ยผมบอกเลยยังไงก็ตายยังไงก็แพ้ผมบอกเลยจังหวะเนี้ยโอเคครับล่วงไปหนึ่งครับล่วงไปหนึ่งจังหวะนี้ล่วงไปหนึ่งแล้วล่วงไปหนึ่งแล้วมาดิครับมาดิครับมาดิครับโอเคล่วงไปหนึ่งแล้วจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อนมาดิมาดิล่วงไปหนึ่งนะครับจังหวะนี้ล่วงไปหนึ่งโอเคนะครับตรงนู้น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 ล่วงอีกสองครับได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ได้อยู่จังหวะนี้อ๋อในตัวที่สามตัวที่สามลงไปอีกดีลงไปอีกลงไปอีกสามนะครับแหมปล่อยวิ่ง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 ทุกคนลงไปอีกสี่นะครับจังหวะนี้โอ้ยเดี๋ยวเก็บห้าตัวติดห้าตัวติดห้าตัวติดลงไปอีกห้านะครับ มันเก็บห้าตัวติดทุกคน victory ไปแบบโชดของโคตรชิลเลยทุกคนตานี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคนในทางด้านของ AK47 No Scope นะทุกคนเป็น scope เล็กนะครับเป็นสามแง่ scope จิ๋วทุกคนถือว่า มันก็ถือว่าเล็งง่ายทุกคนไม่ถือว่าเล็งยากอะไรมากมายนะครับผมคิดว่าก็เล่นได้ทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผมคิดว่าก็สนุกดีนะทุกคนการที่เราแบบว่าจับปืนที่เคยใส่ red dot มา no scope ทุกคนคือมันก็ ผมว่ามันก็โอเคนะทุกคนมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับวันนี้ผมขอบอกก่อนนะวันนี้ที่ลงคลิปช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าผมติดงานนิดนึงนะทุกคนโอเคนะครับก็ MVP ไปด้วยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราดูกันกี่ kill โอ้โห23 kill ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับในจังหวะนี้นะทุกคนก็อย่าลืมเอาไปลองเล่นกันดูนะครับ AK47 แบบ no scope นะครับทุกคนใครที่อยากดูรีวิวปืนนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้NEVERDIEza ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับทุกคนวันนี้ขออภัยจริงๆทุกคนที่ผมลงคลิปช้าขอพูดอีกรอบแล้วกันว่าวันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมก็ติดงาน บางส่วนด้วยเลยอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำคลิปลงตอน8โมงก็เดี๋ยวอาจจะประมาณ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะได้ลงประมาณตอน บ่ายๆเที่ยงๆทุกคนก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับทุกคนก็น่าจะได้ดูกันอยู่แล้วล่ะถ้าฟังมาถึงตอนจบคลิปนะทุกคนโอเคนะครับใครที่อยากดู No Scope แนวไหนนะครับก็คอมเมนต์ไปได้เลยทุกคน M4 ที่ตอนนี้ที่มันมีกิจกรรม แจกอยู่อะ M4 สีแดงอะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ Call of Duty EP นะครับทุกคนจะได้เอามารีวิวแต่ตอนเนี้ยNEVERDIEza สายสะสมของเราเงียบมากทุกคนเพราะว่ามันไม่มีปืนอะไรแบบว่าสายสะสมมาเลยทุกคนก็ตอนนี้กำลังหาคอนเทนต์ในรายการนั้นอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับทุกคน